สนับสนุนโดย
นิสสันนาวาร่า ซี เอ็น จี
ช่วงที่สองตู้บนข่าวสามนะครับขอความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมนะครับใครที่มีกำลังพอที่จะช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งนะครับตอนนี้มีก้อนเนื้อบริเวณคอเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆคือเขาเคยได้รับการรักษาผ่าตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าพอหลังจากยุบลงไปคราวนี้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆครับฐานะก็ยากจนด้วยนะครับนายประทีปกล่อมกลิ่งอายุห้าสิบสองปีลำคอบวมโตขนาดใหญ่ออกมาเหมือนกับสิงโตเลยนะฮะเป็นแบบนี้มานานเป็นสิบปีแล้วครับเป็นชาวบ้านที่อยู่หมู่สามตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนายประทีปบอกว่าก่อนหน้านี้มีอาการบวมที่คอเหมือนกับเป็นคางทูมแต่ก็ไม่ได้ไปหาแพทย์ครับจนก้อนเนื้อใต้คางโตขึ้นเรื่อยๆตัดสินใจไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชแพทย์ก็ทำการผ่าตัดจนลำคอยุบลงไปแต่หลังจากนั้นก็พบว่ามีลักษณะก้อนเนื้อแบบเดิมโตอีกเรื่อยๆนายประทีปมีอาชีพเก็บขยะรายได้วันละไม่ถึงร้อยบาทครับขึ้นกับปริมาณขยะที่เก็บได้ส่วนภรรยาเองก็รับจ้างซักผ้าล้างจานรายได้ก็ร้อยกว่าบาททำให้รายได้ไม่พอกับรายจ่ายครับก็เดินทางไปหาหมอ ได้ไม่บ่อยครั้งนักครับผู้มีจิตเมตตาสามารถช่วยเหลือได้นะครับผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเทสโก้โลตัสพิษณุโลกชื่อบัญชีนางสาวสายฝนแก้วฉ่ำเลขบัญชี เก้า สาม เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า แปด เก้า หรือว่าใครพอที่จะมีช่องทางในการที่จะพาคุณลุงไปรักษาก็ติดต่อมาได้นะครับส่วนช่วงก่อนปีใหม่เราเคยนำเสนอไปนะครับว่ามีแก๊งหมวกแก๊ปหรือว่าคนร้ายที่เข้าไปขโมยทรัพย์สินต่างๆแล้วก็สวมหมวกแก๊ปทุกคนเลยนะครับตอนนี้หนึ่งในสามคนร้ายถูกจับได้แล้วนะครับหลังจากที่เราได้เผยแพร่ภาพวงจรปิดให้คุณผู้ชมตามหาเบาะแสครับตำรวจก็สามารถจับกุมตัวมาได้นะครับนายปรีชาถนัดทางหนึ่งในสามคนร้ายแก๊งหมวกแก๊ปที่ถูกชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารจับกุมได้บริเวณบ้านพักที่บ้านเตาถ่านหมู่เจ็ดตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับหลังจากร่วมกับนายสำราญถนัดทางและนายสมพรถนัดทางที่ยังหลบหนีอยู่แล้วก็เป็นญาติพี่น้องกันออกก่อเหตุตระเวนงัด ประตูหน้าร้านต่างๆนะครับ ในเมืองมุกดาหารเข้าไปลักทรัพย์สินซึ่งการจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ยึดของกลางเป็นหมวกแก๊ปถุงมือที่คนร้ายสวมใส่รวมไปถึงอุปกรณ์งัดแงะและรถตู้นิสสันสีบรอนซ์ทะเบียน หนึ่งสาม เจ็ดสองเก้าเก้า กรุงเทพมหานครครับ พันตำรวจโทกิตเตชิตบำรุงรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองมุกดาหารบอกว่าหลังจากที่เราได้ออกอากาศภาพวงจรปิดที่คนร้ายก่อเหตุที่ร้านค้าแห่งหนึ่งก็มีพลเมืองดีครับแจ้งเบาะแสจนสามารถจับกุมหนึ่งในสามคนร้ายได้ซึ่งคนร้ายก็รับสารภาพว่าก่อเหตุมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบห้า ครั้งครับทรัพย์สินได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทโดยทรัพย์สินที่ได้ก็นำไปขายเพื่อนำเงินใช้เที่ยวเตร่เสพยาบ้าขณะที่คนร้ายอีกสองคนที่หลบหนีอยู่ศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วนะครับทางนี้สามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้ที่สภ.เมืองมุกดาหารหมายเลข ศูนย์ สี่ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สาม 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 ก็น่าจะตามตัวได้ในไม่ช้านี้นะครับส่วนที่จังหวัดนนทบุรีชาวบ้านร้องเรียนมาครับว่าถนนพังฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับใช้เส้นทางผ่านไปมานั้นยากลำบากเหลือเกินนะครับสภาพถนนเทิดพระเกียรติหมู่แปดตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพังเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อครับหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมระยะทางเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรเป็นฝุ่นฟุ้งกระจายจำนวนมากเมื่อรถยนต์รถบรรทุกปูนวิ่งผ่านนะครับก็ชาวบ้านเดือดร้อนกันเป็นทิวแถวครับชาวบ้านบอกว่าถนนสายนี้เชื่อมต่อระหว่างบางรักใหญ่บ้านใหม่ไปถนนแก้วอินก่อนน้ำท่วมใหญ่ถนนเนี่ยชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่แล้วพอน้ำท่วมมาก็ยังไม่มีใครมาซ่อมแซมเพียงแค่นำหินคลุกมากลบหลุมเท่านั้นพอฝนตกรถวิ่งผ่านก็พังเสียหายอีกนายชนินทร์ธรรมชูชวรัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเสาธงหินเปิดเผยว่าตั้งงบประมาณในการดูแลถนนไว้แล้วแต่ก็อยู่ในระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งได้เปิดให้มีการประกวดราคาเปิดขายซองประมูลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
คาดการณ์ว่าจะได้ ผู้ชนะ ประกวดราคาเนี่ยนะครับก็คือคงจะเป็นวันที่ สิบหก มกราคมนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะดำเนินการทำสัญญาก็คาดการณ์ว่าจะทำสัญญาได้เนี่ยนะครับประมาณปลายเดือนมกราคมภายในสี่เดือนจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ
แถวนนทบุรี